มา ตัวต่อไปขาวหางดำเหมือนกัน ดูรอบๆ ก่อน เปลี่ยนน้ำให้แล้ว ใสแจ๋ว ยืนนิ่งๆ หน่อยลูก ยืนนิ่งๆ หน่อยลูก ยืนนิ่งๆ แจ๋ว เอามา มา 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 เดี๋ยวจับมาดูสิ จับมาดูขาหน่อยดิ โอ้โห ดูตาหน่อย นี่ อย่างนี้ ดูปากอีกทีอะ เห็นรูจมูกเลยเนี่ย รอบนี้